ว้าวพี่ฝนซีรีส์เรื่องนี้มันจริงๆเลยนะใช่แล้วละจอร์จพี่ฝนติดซีรีส์เรื่องนี้งอมแงมเลยอะ ว่าแต่เรานอนดูหนังแบบนี้คนเดียวไม่ค่อยมันเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปชวนพี่เอกออกไปเที่ยวข้างนอกกันบ้างดีกว่าไหมอะจอร์จ ก็ดีเหมือนกันนะ ไปหาพี่เอกที่บ้านดีกว่า พี่ฝนบ้านพี่เอกอยู่ข้างบนเนี้ยเหรอใช่นี่ไงเราย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันแล้ว พี่เอก เดี๋ยวกดก่อน พี่เอก
เฮ้ยใครมาเนี่ยโหยังดูไม่ทันจบเลยอะ
พี่เอก อยู่บ้านปะเนี่ย
ใครอะ อ้าว พี่ฝนเหรอ
เปิดดิเปิด
เปิดแล้วนี่ไง
พี่เอกให้เข้ามาได้ยังอะ
เออ
วันนี้ว่างปะวะ
กำลังดูไอ้นี่อยู่อ่ะไอ้ Squid Game อ่ะ Squid Game
พี่ฝนก็ดูเหมือนกันแต่แบบว่าอยากออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างแล้วอ่ะเบื่อดูซีรีส์อ่ะอยากออกไปเที่ยวนอกบ้าน
หรอ ไปไหนกันดีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
งั้นเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อนละกันดูท่าทางวุ่นวายน่าดูวันนี้วันหยุดแท้ๆไปดูดิ
เห็นเสียงดังกันตั้งนานแล้วล่ะ
เออใครเนี่ยมาเสียงดังป้งปังป้งปังกันเนี่ยโอ้
เฮ้ย
ระวังนะ
ใครมาจอดรถหน้าบ้านเราเนี่ย
เออทำไมวันนี้คนออกมากันเยอะจังเลยอ่ะโอ้ดูดิ
เฮ้ย
มีคน
ทำไมวุ่นวายกันจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครเอาเราไปอุ้ยตกใจหมดเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ย อะไรกันนี่
อืม
โห
โหดูวุ่นวายเหลือเกินในเมืองพี่ฝน
ทำไมในเมืองวุ่นวายขนาดนี้
เออพี่เอกว่าเราไปเที่ยวนอกเมืองกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะ
อ้าวนี่เขามาล้มเลยตรงนี้
ได้ข่าวว่ามีสวนสนุกเปิดใหม่ลองไปไหมอ่ะ
อ้าวไปก็ไปเดี๋ยวพี่เอกไปเอาจักรยานก่อน
เดี๋ยวพี่ฝนเอาจักรยานไปเหมือนกันว่าแต่จักรยานพี่เอกซ้อนท้ายได้เปล่าอ่ะ
ไม่ได้มั้ง
ไม่ได้เหรองั้น เดี๋ยวพี่ฝนสเก็ตไปก็แล้วกัน
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาจักรยานเลยเหมือนกัน
ขี้เกียจ ไป ทางไหนอะนอกเมืองทางไหนนะ
ต้องไปทางไหนต้องไปทางนู้นเขื่อนนะ
ทางนี้เหรอ อ่ะไปพวกเราไป
ไปยังพี่ฝน
มาเร็ว
ปื๊ด
ปั่นมาปั่นมาโหระวังโดนรถชนพี่เอก
พี่เอกว่ารถมันเยอะเกินไปนะช่วงเนี้ย
มาเร็วมาเร็ว
เราต้องขับขี่กันให้ดีๆนะ
ใช่ใช่ใช่ต้องระวังตัวกันให้ดีๆ
นี่ไงพี่ฝนถึงแล้วสวนสนุกนอกเมือง
โอ้โหเป็นสวนสนุกที่แปลกมากๆเลยนะพี่เอก
นั่นดูนั่นดูข้างหลังนู่นหันมามองด้วย
ใช่นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
<laughs> นี่ไงตุ๊กตาซองฮ
โอี ตุ๊กตา AEIOU งั้นเหรอ
ใช่แล้วหันมามองเราใหญ่เลยอ่ะดูดิ้
โอ ดูเหมือนว่าเขาจะจ้องตาจ้องหน้าเราเป็นมันเลยนะ
ตลกอ่ะมันดูตลกอ่ะมันไม่ดูน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนี่ดิพี่เอกเฮ้ยดูเหมือนว่า เขาจะจับตามองเราตลอดเวลาเลยนะ ดูดิ หันไปหันมาตลอดเวลาเลยอะ
ใช่ พี่เอกแอบหลังเห็ดก่อนนะไม่มองละ
ตรงนี้เป็นสวนสนุกที่แบบ สีสันเยอะมากๆเลยเนี่ย
นี่พี่ฝนเราต้องไปทางนี้ดิ
ไปไหนอะ
นี่ไงเขาให้เข้าทางเนี้ย
อ๋อเข้าในนี้เหรอ
ใช่เราเข้าไปดูกันดีกว่า
โอ้ในนี้มีลูกศรนี่ไง
โอ้ขายของเต็มไปหมดเลย
เอาไงดีอ่ะพี่เอก
ยังไม่ซื้ออ่ะเดี๋ยวลองเข้าที่นี่ก่อนเอ้ยเราไปได้ทีละคนเหรอ
เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะมีรถไฟให้เรานั่งด้วยนะ
ใช่เป็นแบบรถไฟเอาไว้นั่งรอบๆเนี้ยไปดูกันดีกว่าไป
ไป
ขึ้นมาดิ ได้กี่คนเอาได้2คนเหรอ
เอ้ยได้สองคนอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
มาแล้วโอ้โหนั่นไง
้ไปแล้วไปแล้ว
เขามองเราจริงๆด้วยอ่ะพี่เอก
ไหนอ่ะ เฮ้ยเขามองทุกคนเปล่าเอ้าแล้ว
เอ้ยรถติดรถติด
ไปดิครับ
รถติดอ่ะ
เอ้าเขาไม่ไปอ่ะแล้วเราจะไปได้ไหมอ่ะทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีอ่ะรถเราติดอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกลงไปเข็นนะ
เฮ้ยพี่เอก
<laughs> เอาพี่เอกตัวแตกเลย โอ้คนข้างหน้าเขาไม่ไปอ่ะ
โอ้คนข้างหน้าเขาไม่ไปอ่ะดิ ทำไงดีอ่ะพี่ฝนมาแล้วอ่ะพี่เอกพี่ฝนหยุดไม่ได้
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอารถอีกคันหนึ่งไป
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปหาพี่เอกก็แล้วกัน
อ้าวพี่เอกออกมาแล้วดิปะโถไม่รอกัน
มาเร็วเข้าเร็วเข้าพวกเรา
เรียบร้อยปึ๊บ
มาเร็วขึ้นมา
นั่งไหนอะนั่งนี่เหรอ
นั่งแล้วรถไฟออกแล้ว
ฮิว
เย้โหตุ๊กตาเขามองเราจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ ข้างๆนี่มันอะไรอะพี่ฝนเ
น่าจะเป็นเห็ด
ป็นบ้านลมหรือเปล่า <laughs> เป็นบ้านลมรูปเห็ดอะไรเงี้ยเห็ดลาอะไรเงี้ย
โอ้ แถมข้างล่างนี่เป็นลาวาด้วยนะ
โอ้เท่มากเลยดูดิ ไม่ได้มาสวนสนุกนานแล้วถึงจะเป็นสวนสนุกแบบเคลื่อนย้ายก็เถอะเนาะ
ดูดิ ตุ๊กตามองเราไม่ขาดสายเลยอ่ะมองแบบเหมือนหาเรื่องอ่ะ
โอ้แล้วมีแค่นี้เหรอพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย
เอ้าเขาพาเราไปไหนเนี่ย
พี่เอก นี่ห้องอะไรอุ้ยมีเงินรางวัลด้วย
อ๋อนี่ไงนี่ไงที่เพกดูในซีรีส์อ่ะเป็นห้องเก็บเงินรางวัล
โอ้ ห้องเก็บเงินรางวัลเหรอ
อ๋อเขาจะพาเราไปทัวร์นี่เอง
เอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้
เราค่อยๆมองรอบด้านไปก็แล้วกันนะว่าในเนี้ยมันมีอะไรให้เราดูบ้างอะ
ทำไมมันลงไปลึกจังเลยตรงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเขาพาเราไปไหนเนี่ย
โอ้ เป็นอุโมงค์พี่ฝนเป็นอุโมงค์ เฮ้ย
อุโมงค์เหรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยลาวา
ทำไมมีคนยักษ์ตายอยู่ตรงนี้ด้วยคนยักษ์
เฮ้ย นั่นไม่มันไอ้เจ้ากระดูกนี่นะ
โอ้ทำไมถึงมาอยู่เนี่ย
พี่ฝนข้างล่างมันมีลาวาถ้าเราตกลงไปเราแย่แน่เลยอ่ะ
อยากจะลองกระโดดดูแต่ไม่เอาดีกว่า
อย่าเลยพี่เอก
เฮ้ยข้างหน้า
เอาไว้คราวหน้าก็แล้วกัน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอุโมงค์ดินน่ะ
เออ
อุโมงค์ดินข้างหน้ามีอะไรอยู่อ่ะ
เหมือนจะพาเราออกแล้วนะ
พาเราออกงั้นเหรอ ออกไปไหนอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เหมือนออกไปข้างหน้าแล้วมันเขียวๆแล้วอะ
เขียวเขียวเหรอ
หรือจะเป็นป่าหนอ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนไม่ใช่ป่า
อะไรอ่ะ
ป้าย
ป้ายอะไรอ่ะ
<laughs> มันเป็นป้ายไม่ใช่ป่า
ป้ายบอกระวังหัวงั้นเหรอ
เออห้ามยืน
ห้ามยืนห้ามยื่นแขนยื่นขาออกไป
ใช่ที่ไหนไม่ได้เขียนอย่างนั้นสักหน่อยแต่ถ้าเรายืนเมื่อกี้เราจะตกรถไง
เอาเหรอ เฮ้ยพี่เอกข้างหน้าดูเหมือนว่ามันจะมี อุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่งอะเขียวๆมาแล้ว
โอ้โหเห็นแล้วตาลายมาก เฮ้ย
เฮ้ยเราออกมาที่ไหนเนี่ย
เราโผล่มาแล้ว นี่ไงนี่คือด่านแรกเลย
เฮ้ยนั่นตุ๊กตา
ด่านที่หนึ่งใช่นั่นตุ๊กตา
นี่เขาพามาดูสตูดิโอการถ่ายทำแน่นอนเลยอะ
ใช่ตุ๊กตาน้องซองฮี
ดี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 เราจะได้รู้ว่า ซีรีส์ต่อไปอ่ะเขาจะเป็นแบบไหนใช่ป่ะเห็นเขาบอกว่ามีภาค2แล้วนะ
โอ้โหทำแล้วเหรอพี่เอกยังไม่ดูเลยอ่ะ
เขาบอกว่ามีภาค2ใช้เงินทุนหลายร้อยล้านเลยล่ะ
เฮ้ย <laughs> เพื่อนเพื่อนชนกับเราเพื่อนตายเลย <laughs> เพื่อนชนเมื่อกี้
เอาเพื่อนชนเหรอ ฮึบไปแล้วตุ๊กตามองเราอ่ะดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยหลอน
ฮึบ
โอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
้ ตรงนี้ไม่ใช่แล้วแหละพี่ฝนนี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมีไปข้างบนด้วยไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่รถไฟตอนนี้มันคึกคักคึกคักคึกคักน่าดูเลยอ่ะ
ถ้าตกไปเนี่ยเราไม่รอดแน่เลย
โอ้ยนี่มันท้องฟ้าเวิ้งว้างว่างเปล่า
แล้วทำไมเขาเอามาซะสูงเลยอ่ะ
พี่ฝนดูนั่นสิข้างหน้ามีเกาะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนนั่นอะไรอ่ะ
มันเป็นเกาะอดีพี่เอก
ให้เราหยุดตรงนั้นหรือว่ายังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันเราคงต้องไปก่อนแล้วล่ะ แล้วแบบดูดิข้างล่างก็เป็นเหวข้างบนก็เป็นท้องฟ้าถ้าหล่นลงไปนี่มีหวังไม่เหลือชิ้นดีแน่นอนเลย
พี่ฝนพี่เอกสงสัยทำไมมีพระจันทร์อยู่ข้างล่าง
พระจันทร์อยู่ข้างล่างเหรอ
หรือว่าจะเป็นน้ำ
ไม่รู้ดิน่าจะเป็นเงาสะท้อนหรือเปล่า
อ๋อนี่เป็นเงาสะท้อนพระอาทิตย์ข้างบน
พี่เอกดูก้อนเมฆฝั่งนู้นดิ
เออ
เป็นรูปหัวใจ เห็นเปล่า
ไหน พี่เอกเห็นเป็นรูปปากอะ
นี่ไงเป็นรูปหัวใจตรงนี้
หัวใจตรงไหน
นี่ไงรูปหัวใจแล้วก็เป็นรูปปากที่พี่เอกเห็นนั่นแหละ
เอ้า หัวมันไกลจังเลยอะ
โอ้โหหวาดเสียวมากเลยอะ
นี่ถ้าเราหล่นลงไปเนี่ยเราทำไงอะพี่ฝน
เอ้ยหวาดเสียว ก็แย่ดิ
โห มันเป็นสวนสนุกที่ทางไกลไปไหม
สวนสนุกทางไกลมากๆเลยอะแต่แบบก็คุ้มดีนะนานๆได้ออกมาเที่ยวสักทีนึง
อืม
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
มันไกลมากเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกข้างหน้ามีเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
<laughs>
เฮ้ย
จะถึงแล้ว อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ
เราจะต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปบนนั้นน่ะเหรอหรือว่าเราวิ่งขึ้นไป
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนดูนั่นสิข้างบนมันเป็นทางเดินสายรุ้งด้วยนะ เฮ้ยใช่จริงๆด้วยล่ะจอร์จ
เฮ้ยถึงที่กั้นรางแล้วพี่ฝน
เราต้องลงตรงนี้เหรอ
พี่เอกว่าเราน่าจะถึงแล้วแหละ
เฮ้ยเราต้องลงตรงนี้ล่ะตึ้ง
ตึง ถึงแล้ว
เฮ้ยถึงแล้ว
เขาบอกให้ปีนขึ้นบันไดไป
ให้เราปีนขึ้นบันไดเหรอ
เพื่อเป็นผู้ชนะเลิศ
แล้วเฮลิคอปเตอร์เอาไปได้หรือเปล่าอ่ะ
พี่เอกว่าน่าจะต้องแบบเสียตังค์
เอาไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องเสียตังค์แน่เลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยขึ้นไปยืนแล้วมีไอ้นี่ให้พี่ฝน
อ๋ อมีรถเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะหาย
อ้าวไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ฮึบ
ปึ๊บ
ไหนอ่ะ
โอ้โห
อ๋อนั่งได้คนเดียว
195 เหรียญ
195เหรอ
<laughs> วิ่งก็ได้แหม
นี่เราต้องขึ้นทางเดินตรงนี้เหรอ
ขึ้นทางนี้ดิขึ้นบันได
อันไหนดีวะสายลุงอะ
เนี่ยบันไดสายลุง
สายลุงแล้วก็อันนี้บันได มันจะหายไปหรือเปล่าอะ
ไม่หายนะพี่เอกยืนอยู่เนี่ย
อ๋อไม่หายใช่ไหม
เอามาเร็ว
งั้นพวกเราก็ขึ้นไปกันดีกว่า อุ้ย มันสูงมากเลยอะ
ใช่พี่เอกลายตามากเลย
แถมตรงนี้เป็นเหมือนกับชายหาดเอา ไปเถอะ มาเร็วเข้า
โอ้ ทำไมมันไกลแท้
เดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อยสิโอ้โห ทำไมทางมันไกลขนาดนี้อะ
เล่นแล้วมีความลายตานี่
อุ้ยมันสูงมาก วิ่งก็ไม่ได้ด้วยอะ
ต้องกระโดดขึ้นไป
โอ้กระโดดแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงอะ
พี่เอกว่าถ้าจ่าย195 เหรียญเราคงขึ้นไปถึงแล้วแหละ
โอ้ยมันก็แพงเกินไปนะเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเรารีบวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปดูจุดข้างบนซิว่ามันจะมีจุดชมวิวอะไรสวยๆบ้างหรือเปล่า
โอ้พี่ฝน สูงและเสียวมาก
เออน่ากลัวจัดเลยอะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิโอ้โหใช่จริงๆด้วยสูงมาก
โอ้
พี่ฝนอย่าหันหลังกลับมาสิจอร์จกลัวเออน่าจอร์จแป๊บเดียวนายเกาะอยู่ข้างหลังฉันนายไม่เหนื่อยเลยสักนิด ใครบอกไม่เหนื่อย
นี่บันไดวัดเส้าหลินหรือเปล่าเนี่ยหมื่นขั้น
เออ หรือว่าบันไดไอ้นี้พี่เอกบันไดอะไรอะที่อะไรนะ โกคูอะโกคูขึ้นไปอะ
อันนั้นไม่ใช่บันไดอันนั้นมันเป็นเส้นทางงูเลื้อย
เอาเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวว้าไปถึงเลยก็แล้วกันพี่เอก
เราก็
พี่เอกดูนี่ดิพี่เอกมาดูอะไรนี่เร็วถ้าเราเอารถมาเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะมีเส้นทางสายลุงที่มันแปลกๆไปนะ เห็นเปล่าอ่ะ เออเป็นเส้นทางสายลุงแบบพรีเมียม VIP อ่ะดูดิโอ้โหสวยมากเลยเป็นเหมือนกับปุ่มกด pop it เลย
พอเหอะเสียตังค์
โหอยากไปมั่งอ่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปถึงเราก็วิ่งลงมาเอาดี
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราวิ่งลงมาดีกว่า
<laughs> เออได้เหมือนกัน
เฮ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เย
เย้้โอ
โอ้้
ยวิวข้างบนนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าแต่ว่าพี่ฝนได้เบอร์อะไรมา
ว้าว ได้เบอร์อะไรอ่ะ
พี่เอกได้เบอร์11
เออเบอร์11เหมือนกันเลย
อ้าวเบอร์เดียวกันเหรอโอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรอ่ะพี่เอก speed เหรอ โอ้ยอันนี้มันโอ้โหนี่มันหนืดอันนี้มันหนืด
หนืดเหรอ
อันนี้เร็วขึ้นมาหน่อยโอ้โหอันนี้เร็วมาก
speed 200เลยดีกว่า
อันนี้เร็วมาก200มันเร็วเกินไปเปล่า
เอ้ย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 เกือบตก
เดี๋ยวตก50พอเฮ้ยเอางี้ดีกว่าพี่เอกใครถึง
เอ้ยพี่เอกหล่น
เอาหล่นไปแล้วเหรอโธ่เดี๋ยวพี่ฝนวิ่งลงข้างล่างกันแล้วกันปืดนี่โอ้โหได้มาแล้ว
โอ้ กดใช้ไม่ทันตายอยู่ข้างล่างเนี่ย
นี่ มาแล้ววู้ฮู้ ถึงแล้ววู้ฮู้ เย้ เฮ้ยเดี๋ยวยืนรอพี่เอกตรงนี้แหละ
นี่แป๊บเดียวพอพี่เอกเอา200มา
โอ้200มาเลยเหรอ
I am the fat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 
นั่นมันตัวอะไรอะจอร์จนั่นมันตัวอะไร
นี่มาแล้วปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื
นั่นมันพี่เอกนี่นาโอ้โหเร็วมาก
๊ดเอ้ยเลยเลย
เฮ้ยเอาละเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้เรามาทัวร์ map AEIOU Squid Game ได้แบบสนุกมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บายจ้า
บ๊ายบายครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
โอ้
ไปไหนแล้วเนี่ย
หล่น